เดี๋ยวก่อนนะ
ครับ
ขอไปเขาไม่เอานะ
เพราะว่าอะไรด้วยบุคลิกที่ดี
<laughs> รู้จริงรู้จริงก็พี่เป็นติวเตอร์หน้ารามน้องลองคิดถึงจินตนาการ35 ปีแล้วเด็กรามต้องแต่งตัวยังไงรองเท้ายางผมยาวกางเกงยีนสะพายย่ามเสื้อยืด
เด็กราม น้องผม
<laughs> ครบ5 ยอบอกเลย
บุคลิกแบบนี้ขายประกันไม่น่าจะผ่านใช่ไหม
ก็สมัครเขาถึงไม่เอาไง
ปฏิเสธเลย
เขาถามว่าเจี๊ยบอยากเป็นจริงๆเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่โซ04 Channel ออกกองนะครับ
ครับผม โอ้ ดีใจมากเลยเราไม่ได้ออกกองกันมานานแล้ว
ใช่
นะครับ
หลังจากที่เราอยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิดนะครับซึ่งตอนนี้ก็เริ่มที่จะคลี่คลายแล้ว
ครับผม ใช่ ครับผมฮะครับ
วันนี้นะครับเรามาออกกองถึงกรุงเทพมหานคร
โอ้ย
นะครับ
วันนี้เรามาที่ออฟฟิศที่ซึ่งปรับปรุงและดูหรูหราที่สุด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขนาดนั้นนะ
ที่นี่เขาเรียกว่าที่ไหน
ที่นี่เรียกว่าตึกบางกอกครับนะเป็นสำนักงานตัวแทนนะครับสาขาบางกอกทาวเวอร์ของ Samsung Life Insurance
ครับผมต้องบอกได้เลยว่าเราใช้เวลาในการ
ครับ
renovate แป๊บเดียวแต่ด้วยงบประมาณมหาศาล
ใช่เพราะเรา โอ้ใช่เราทุ่มทุนเต็มที่นะครับ
ครับ ประมาณสัก1 เดือนนะครับเราทุ่มงบประมาณไปกว่า8
ครับ
ล้านบาท
โอ้โห
นะคืออันนี้เรามีห้องประชุมนะครับตามชื่อ
ยอดสุดยอด สุดยอดครับ
Core Value ของเราเลย People Excellence Change Integrity Possibility
ครับ ใช่ ไอ้เหี้ย <laughs> นี่ทำไมจบออกฟอร์ดมานี่พูดไม่ได้อย่างนี้นี่
ไม่ได้ไม่ได้นะครับซึ่งวันนี้เองนะครับเราก็ได้รับเกียรติจากท่านแขกผู้มีเกียรตินะฮะที่มากด้วยประสบการณ์และความสามารถอันนี้ต้องบอกว่าเป็นเจ้านายเราโดยตรง
<laughs> ครับ ครับ โอ้ ใช่เป็นเจ้านายเรา
และก็เห็นว่าเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกัน
ครับ ครับเป็นเจ้านายที่รักมาก
มีผู้กล่าวไว้ว่านะครับการที่เราได้
<laughs> ครับผม
อ่านหนังสือหนึ่งเล่มเนี่ยมันจะช่วยย่นระยะเวลาความสำเร็จไป10
ครับ
ปี
อ่าฮะ
แต่ถ้าเราได้นั่งคุยกับคนประสบความสำเร็จเพียงแค่1
ครับ
นาทีเท่ากับเราได้อ่านหนังสือ10
โอ้
เล่ม วันนี้นะครับเราจะมานั่งคุยกับบุคคลท่านนี้กันนะครับก็คือท่าน
ครับ ครับ
DCO คุณคมกฤษลายลักษณ์
ครับ ซึ่งมีประสบการณ์ในธุรกิจนี้อย่างยาวนานทีเดียว
35 ปี
35 ปีใช่
พี่เกิดยัง
โอ้ยผมยังไม่เกินเลย
พี่อยู่ธุรกิจนี้มากี่ปีแล้ว
34 น้อยกว่าท่าน1 ปีนะ
34 โอเคหาในวันนี้น่าสนใจมากๆนะครับพูดถึงตั้งแต่ก่อนเข้าสู่ธุรกิจระหว่างธุรกิจสมัยเป็นตัวแทนในระหว่างอยู่ในตำแหน่งผู้จัดการประทับใจปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ใน
ครับ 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 ครับ
คน หลายยุคตัวผมเนี่ยผมน่าจะอยู่2ยุคของพี่น่า 3ยุคเพราะ
ครับสาม iPad Link
ก่อนมีมือถือ
ใช่ต้นของการใช้มือถือใช่
โทรศัพท์มือถือ แล้วก็3ยุคโซเชียล
ใช่
พี่ตั้งเป้าไว้กี่ยุค วันนี้เรามาพบกับเนื้อหาดีๆกันนะครับลองถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่ก็กด
ครับ ครับ
love แล้วก็กดแชร์กันได้
ครับ
นะครับเรามีคลิปวิดีโอนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับจากประสบการณ์ของหลายๆท่านนะครับในคลิปที่แล้วก็จะเป็นท่านที่ปรึกษา
ครับผม ใช่ ครับ ท่าน
ท่านที่ปรึกษา CEO คุณพลยมจินดานะครับมีฝ่ายขายที่ประสบความสำเร็จหลายๆ
อาจารย์พลศใช่ นะครับ ครับ
คนลองเข้าไปติดตามกันดูนะครับเข้าไปในโซน04 Channel นี่กดกระดิ่งกิ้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 งตรงนี้ได้เลย
ใช่ ยิง มากันเยอะๆเราจะได้ทำคลิปดีๆออกมาอีก
ใช่ครับนะครับตอนนี้กระแสของช่องของเราเนี่ยโอ้ดีมากๆมีคนกดติดตามนี่หลายเคแล้วโอ้ประมาณหลายพันเคแล้วใช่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 
นะครับ ครับ ใช่ โอ้โห ขนาดนั้นเลยแหละครับโอ้โห
เห็นว่ามีบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับจะมาจ้างให้รีวิวสินค้าด้วยแต่เราก็ต้องบอกว่าเดี๋ยว
ครับ โอ้โห
เราขออยู่ในวงการธุรกิจประกันไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว
โอ้โห
ถึงจุดๆหนึ่งเราคงจะรีวิวสินค้าด้วย
ครับ ครับ บริษัทอะไรผมอยากรู้มันเห็นอะไร
สวัสดีทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่โซน04 Channel นะครับกับบริษัทซัมซุงประกันชีวิตประเทศไทยจำกัดมหาชนวันนี้นะฮะ ในช่องของเรานะฮะก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้นำสูงสุดของบริษัทซัมซุงประกันชีวิตนะฮะต้องบอกว่าท่านมีประสบการณ์กว่า 35 ปีนะครับวันนี้ เราพยายามที่จะมาถ่ายทำนะครับหนังสือ1เล่มนะครับจากประสบการณ์ 35 ปีในธุรกิจประกันชีวิตนะครับมาเล่าเรื่องราวนะฮะสมัยก่อนผมเชื่อมั่นว่าวันนี้นะครับบางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่เกิดเลยด้วยซ้ำไปนะแต่ท่านนี้เนี่ยเข้าสู่ธุรกิจมา 35 ปีแล้วสวัสดีครับพี่เจี๊ยบครับ
ครับสวัสดีครับน้อง
ครับผมนะฮะก็คำถามแรกเลยอยากจะถามพี่เจี๊ยบว่าพี่เจี๊ยบเข้าสู่ธุรกิจประกันชีวิตตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับพี่
นะ 21
อายุ 21 ปีโอ้ในมุมมองของพี่เจี๊ยบเนี่ยประกันชีวิตเป็นยังไงครับตอนนู้น
21 ปี ตอนนั้นต้องถือว่าประกันชีวิตถ้าในมุมมองพี่จริงๆแทบจะไม่รู้จักเลยนะเพราะว่าได้ยินแต่คำว่าประกันชีวิตแต่ไม่รู้หน้าตามันเป็นยังไงไม่รู้ว่าธุรกิจเขาทำอะไร
ครับ อืม
นะครับความรู้สึกจริงๆชอบไม่ชอบเนี่ยบอกไม่ถูก
อืม
แต่ก็ได้ยิน รู้แต่ว่ามันไม่ค่อยดีอ่ะแค่นั้นเอง
ครับเข้ามาพี่เจี๊ยบเจอประกันชีวิตได้ไงครับตอนนู้น
เอางี้ไม่เคยรู้จักเลยพี่เนี่ยนะครับถือว่าเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะครับแล้วก็เข้ามาเรียนในกรุงเทพก็เรียนราม
ครับ อืม
ในขณะที่เรียนรามเนี่ยก็หารายได้พิเศษไปด้วยด้วยการเป็นติวเตอร์
ครับ
อยู่หน้าราม วันหนึ่งที่เป็นติวเตอร์หลังจากกลับจากหน้ารามแล้วเนี่ยก็กลับบ้านมาเนี่ย
ครับ
ก็ถึงจะไปเจอว่ามีตัวแทนมาขายคุณแม่อยู่
อืม
แล้วเปิดประตูเข้าไปครั้งแรกเลยก็รู้สึกว่าคุณแม่อึดอัดนะเราก็เห็นสีหน้าคุณแม่อึดอัด
อ่า ด้วยภาษาร่างกายเลยแม่อึด
ภาษาร่างกายใช่เลยเหมือนกำลังจะหาทางออกแงะหน้ามาเงยหน้ามาเห็นเราอ่ะ
อืม อืม
เหมือนกับโล่งอกแล้วก็บอกว่า สมบัติเขาเรียกสมบัติคนที่มาขายชื่อสมบัตินะครับสมบัติไปคุยกับหลานนู่นไป
อืม ครับ อืม
เดี๋ยวเจ๊มีธุระแล้วเจ๊ก็ลุกไปปุ๊บเลย
ครับ หายไปเลย
หายเลย
คุณแม่โชคดีมีตัวช่วยเหมือนแบบพี่เจี๊ยบมาช่วยคุณแม่
เออ ใช่เราก็ถึงมารู้ว่าอ๋อคนที่มาขายประกันเนี่ยนะคือเหมือนญาติห่างๆเราเรียกว่าน้าศักดิ์เป็นน้าเราเงี้ยชื่อน้าสมบัติละมาศอันนี้คือคนแรกเลยที่ทำให้เรารู้จักคำว่าประกันชีวิต
อืม ครับ ครับ แล้วเขาเริ่มชวนพี่เจี๊ยบเลยไหมครับหรือว่า
อ๋อว่าอย่างนี้ครับเขาก็เนื่องจากเขาตั้งใจมาขายคุณแม่
ครับ
คุณแม่โยนภาระในการฟังเรื่องประกันมาให้พี่
อืม
พี่ไม่รู้จักประกันแต่ต้องถือว่าน้าสมบัตินี่เป็นคนที่เก่งมากคงถูกฝึกมาอย่างดีนะครับเขาก็หันมาหาพี่
ครับ ครับ อืม
แล้วบอกเจี๊ยบ
อืม
ในฐานะที่เจี๊ยบเนี่ยเป็นนักศึกษาเนี่ยกำลังแสวงหาความรู้ใช่ไหม
ครับ
พี่ก็บอกใช่พี่กำลังแสวงหาความรู้ใช่ไหมดีไหมเดี๋ยวน้าคุยเรื่องความรู้เรื่องประกันชีวิตให้ฟัง
อืม
แต่เจี๊ยบต้องตั้งใจฟังนะเพราะในระหว่างคุยนะมีคำถามด้วย
อืม ครับ
ไอ้ความรู้สึกเราเป็นนักศึกษา
อืม
เดี๋ยวถ้าเขาถามแล้วเราตอบไม่ได้มันเสียเชิง
เอาเสียหน้าด้วย
นะเสียหน้าด้วย
ครับ
เราก็เลยมีความรู้สึกเราต้องตั้งใจฟังแล้วแกก็เริ่มอธิบาย
อืม
ไอ้ตรงที่เราตั้งใจฟังแล้วแกอธิบายเนี่ยทำให้เราเก็ตทำให้เราว้าวเลยเฮ้ยเนี่ยเหรอประกันชีวิตมันเป็นอย่างนี้เหรอ
อืม อืม
จนเรามีความรู้สึกเฮ้ยนะแล้วอย่างนี้เนี่ยถ้าทำไปแล้วบริษัทไม่ขาดทุนเหรอ
อืม
จิตเรามันไปเข้าข้างบริษัทด้วยซ้ำไปนะตอนนั้นมีความรู้สึกว่ามันจ่ายเยอะจ่ายมากจ่าย
อืม
cover อะไรทุกสั่งไม่ว่าจะเสียชีวิตไม่ว่าจะเจ็บป่วยมันควบคุมหมดเลย
อืม
เรารู้สึกอย่างถึงแม้เขาจะบอกให้เราตั้งใจฟังแต่ความรู้สึกของเราบอกเออฟังก็ได้เรื่องแค่นี้แต่
จริงๆครับ อืม
มันก้องอยู่ในหูเลยพวกประกันนี่คุยเก่งไหมคุยเก่งชักแม่น้ำทั้งห้าเก่ง
เก่งใช่ ครับ
พูดจนลิงคืนกล้วย
อืม
เราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ว่าเขาจะพูดอะไรเราต้องไม่หลงกลนะ
ครับ
ถึงคำตอบสุดท้ายเราต้องกล่าวตอบว่าอะไรไม่
ไม่
คำตอบสุดท้ายเราตั้งไว้ในใจเลยว่าไม่ว่าเขาจะพูดดียังไงเราจะตอบว่าไม่
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เรา
แสดงว่ามันจะต้องมีคำพูดที่กินใจพี่เจี๊ยบเลยแบบเด็ดขั้วหัวใจยังจำได้ไหมครับที่แบบว่าเขาเล่าให้ฟังเมื่อ 35ปีที่แล้ว
โอ้เอางี้ 35 ปีที่แล้วนะนักขายไม่มีอะไรมากเลยมีกระดาษมาแผ่นเดียวเองนี่คือต่อหน้าพี่เลย
ครับ ครับ ครับ
น้าสมบัติก็เริ่มเลยว่าเจี๊ยบเดี๋ยวน้าอธิบายเจี๊ยบต้องตั้งใจฟังนะ
อืม
เขาอธิบายถึงคุณสมบัติของแบบประกันทุกวันนี้มันยังจำแม่นอยู่เลย
ครับ
ก็บอกทันทีนะ
ครับ
ที่ลูกค้าสมัครเป็นสมาชิกของบริษัทเนี่ย
ครับ
บริษัทก็ให้สิทธิพิเศษคุ้มครองในวงเงิน 200,000 บาทตอนนั้นเขาเสนอคุณแม่ไว้ 200,000หาก
ครับ ก็ใช้ข้อเสนอของแม่เลย
ใช่ หากสมาชิกเจ็บป่วยแล้วจากไปก่อนออมครบสัญญา
ครับ
นะครับความคุ้มครองจะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า
อืม
คือ200,000 บาทก็เป็น 400,000 บาท
ครับ
หากการจากไปครั้งนั้นเป็นการจากไปจากอุบัติเหตุ
ครับ
แต่ถ้าบริษัทพิสูจน์ทราบได้ว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุจากสาธารณภัย
อืม
เราก็งงสาธารณภัยคืออะไรครับพี่
อืม
คืออะไรครับน้า
ครับ
กับก็คือภัยที่เกิดขึ้นในลิฟต์โรงภาพยนตร์รถเมล์รถไฟอาคารสาธารณะเป็นต้น
อืม
อันนี้เขาเรียกสาธารณภัย
ครับ
ถ้าเกิดสิ่งเหล่านี้แล้วทำให้สมาชิกของบริษัทจากไปก่อนครบสัญญาเนี่ยเขาจ่ายให้3เท่า 3เท่าก็คือจาก
อืม อืม
200,000 ก็เป็น 600,000 บาท
อืม
แล้วเขาก็บอกกับพี่ว่าแต่วงเงินไอ้ 200,000 400,000 600,000 เนี่ยบริษัทไม่พึงปรารถนาให้ลูกค้าได้รับ
อืม
บริษัทปรารถนาให้ลูกค้าสุขสบายดีตลอดระยะเวลาสัญญา
ครับ
มาดูว่าสุขสบายดีตลอดระยะเวลาสัญญาเนี่ยสิทธิทางด้านการเงินเป็นอย่างไรบ้าง
อืม
แบบที่เข้ามาเสนอพี่ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นแบบ3ปีคืนเขาเรียก21เทมเม่อันนี้นะทุก3ปีจะคืน
ครับ ครับ ครับ
10% ของวงเงินประกันวงเงินมัน
อืม
200,000 10% ก็คือ
ครับ
20,000 ก็ปีที่3ปีที่6ปีที่อะไหร 9 12 15 18จนปีสุดท้ายก็จะคือ 140%
9 12ขึ้นไปเรื่อยๆครับ 21 อืม
นี่อันนี้เป็นสิทธิทางด้านการเงิน
ครับ
นะครับก็จะถามเลยเจี๊ยบนะฟังให้ดีนะนอกเหนือจากสิทธิในเรื่องความคุ้มครองแล้วเนี่ย
อืม
มีสิทธิด้านการเงินอย่างนี้ออมปีที่1ถึงปีที่3คืน 10% แล้วก็หันมาถามเราไง
อืม
10% เท่าไหร่เจี๊ยบ
10%ของ200,000 ก็20,000
ครับถูกต้องเก่งมากเจี๊ยบนี่คือสิ่งที่เขาทำกับเรา
อ๋อ
เราก็ไม่รู้เราก็ชื่นชมเราเราก็ยิ่ง
ครับ
ตอบผิดไม่ได้แล้วปีที่6คือเท่าไหร่ปีที่9คือเป็นเราตอบเองหมดเลย
อืม
ครบสัญญา คือ240% ของ 200,000 ก็คือ 280,000 รวมคืนตรงนี้6ครั้งอีก 120,000 ก็อีก120,000ถูกไหมบวกกับ
อืม อืม
280,000 ก็เป็น
ครับ
400,000 ครบ สัญญาทั้งหมดเนี่ยสิทธิลูกค้าจะได้รับเงินการเงินทั้งหมด 400,000 บาท
อืม
เดี๋ยวเลยระหว่างเป็นสมาชิก21 ปีเนี่ยนะ
ครับ
มีสวัสดิการด้วย
อืม
มีสวัสดิการด้วยนะไอ้สวัสดิการสมัยก่อนเนี่ยเราคิดได้อย่างเดียวว่าคนจะมีสวัสดิการได้ต้องเป็นข้าราชการ
อืม อืม
เจ็บป่วยถึงเบิกฟรีได้จริงป่ะ
ครับคนธรรมดาต้องไม่มี
แต่ ไม่มีเราก็ไม่รู้ว่าประกันมันมีเราไม่รู้มาก่อนว่ามันมีเขาอธิบายว่าในระหว่างเป็นสมาชิกมีสวัสดิการข้อที่1คือเจ็บป่วยรักษาฟรี
ครับ อืม
เขาใช้คำว่าฟรีเลยตอนนั้นนะ
ครับ
ในวงเงิน 47,500 บาทต่อครั้งต่อโรค
อืม
ตอนนั้นเนี่ยไอ้ 47,000 เนี่ยค่าห้อง300
ครับ วันนี้จำได้แม้กระทั่งตัวเลขเลย35ปีแล้ว
อ๋อ 35 ปีที่แล้วเนี่ยค่าห้องเริ่มต้นที่ 300ค่าตอนนี้นี่เป็นค่าห้องที่ต่ำสุด 300 บาทนะแต่วงเงิน
300 บาท ครับ
cover เลย
อืม
47,000 นะแล้วก็รักษาไม่เกินวงเงิน 47,000 บริษัทจะออกให้ทุกบาททุกสตางค์นะถ้าเข้าในโรงพยาบาลที่เป็นสมาชิกของบริษัท
อืม
มีมากกว่า200โรงพยาบาล
อืม
นะครับสิทธิพิเศษที่จะควบคุมถึงข้อที่2คืออุบัติเหตุก็รักษาได้วง 47,500 บาทต่อครั้งต่อโรคเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็จะมีเงินค่าชดเชยตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดแสนหนึ่งก็ถ้าเป็น นอนโรงพยาบาลก็900ก็ 1,800ต่อสัปดาห์
อืมครับ ครับ
แล้วก็700เวลาทำงานได้บางส่วนก็ 1,400 ต่อสัปดาห์
ครับ
แล้วก็ สัปดาห์ละ250 บาท
ครับ
ทำงานได้บางส่วนตอนนี้เป็นอย่างนี้
ครับ
เนี่ยยังจำแม่นเลย
ณตอนนั้นเนี่ยพี่เจี๊ยบไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังถูกขายประกันกับขายอาชีพตั้งแต่เขาเริ่มพูด
ไม่รู้ เลยเราฟังแล้วเราดีทุก
รู้สึกว่ามันดี
มันดีหมดเลยเรารู้ว่าเฮ้ยถ้าออกอย่างนี้บริษัทไม่ขาดทุนเหรอถ้าลูกค้าป่วยมาทุกคนเป็นยังไง
อ่า ครับ
เขาก็อธิบายมันเป็นเรื่องของสถิติ
ครับ ครับ
ไม่มีใครป่วย100 คนไม่มีใครป่วย100 คนไง
ครับ
ป่วย1หรือ2 คน
ครับ
ต้องอาศัยจำนวนมากในการทำเขาบริษัทถึงจะกำไรื
อ ม
นะครับเราก็มีความรู้เฮ้ย ก็เลยถามเขาว่าที่ก่อนจะถามเนี่ยเขาก็อธิบายจนจบประโยคนี้สำคัญมาก เขาถามว่าไอ้โครงการที่น้าอธิบายให้เจี๊ยบฟังเนี่ย
อืม
ถ้าทุกคนมีไว้เสียหายไหม ตอนนั้นเราตั้งใจเราจะตอบว่าอะไร
ไม่ ไม่
เราก็ตอบว่าไม่ไงตามที่เราตั้งใจไง
<laughs>
ตามที่เราตั้งใจไง
ครับ
แต่ไม่แต่ไปเข้าทางเขาไง
ครับ
แต่เราก็เอ้ยเราตอบว่าไม่ไปแล้วก็เราบอกเราจะไม่ตามเขาไงแต่เราตอบว่าไม่ไปแล้วเขาก็ถามต่องั้นอย่างนี้ให้แม่เจี๊ยบทำเนี่ย200,000น้อยไปไหม
เออ เออ ครับ อืม
ตอนนี้อะไรที่เราเขาเรียกฟื้นคืนสติตื่นจากภวังค์
เออ สติขึ้นมาคืนมา
เราก็บอกโอเคโอเคเดี๋ยวเอางี้ก่อนเดี๋ยวจะไปคุยกับแม่ <laughs> เดี๋ยวจะคุยกับแต่น้าถามจริงๆเหอะ
เออ
ถ้าแม่ต้องทำเนี่ยตรงนี้ต้องจ่ายเงินเท่าไหร่
อืม
เขาก็บอกประมาณ 19,000และน้าได้จาก
อืม
19,000เท่าไหร่
ครับอ๋อถามถึงคอมมิชชั่น่
ใช แล้วบอกเอ้าแล้วทำไมยังอยากรู้อยากรู้เผื่อผมอยากทำบ้างนะ
อืม
เขาก็อึ้งอังอึ้งอังแต่ก็ตอบนะตอนนั้นคอมมิชชั่นแบบนี้ 45% ใช่เดี๋ยวก่อนยังไม่พอนะ
อืม อืม โห ก็ได้ประมาณ 9,000
เก็บรายปีได้อีก 10%
ก็เป็น55
ใช่ครับ
55ประมาณสักหมื่นกว่าบาท
ตอนนั้น ใช่
จากการขายตอนนั้นความคิดพี่เจี๊ยบเปลี่ยนไหมครับกับธุรกิจประกัน
ใช่ เปลี่ยนสิครับเปลี่ยนสิครับเราเริ่มจากตาตีเป็นตาโตครับทำไมตาโตรุ่นพี่จบปริญญาตรีเนี่ย
อ่าแต่ ครับ
ถ้าเข้าทำงานราชการหรือบริษัทเอกชนเนี่ย เขาเพิ่งมีการปรับเงินเดือนครั้งใหญ่เลยจาก
ส อ่า ครับ
3,950 เป็น 4,250
4,250กับถ้าเราขายประกัน1เคสเท่ากับเราทำงานประมาณ3เดือน
หมื่นกว่า ใช่
ก็เลยทำให้จากวันนั้นก็เลยทำให้พี่เจี๊ยบอยู่มาในธุรกิจนี้ 35 ปี
เอา ตอนนั้นพี่ก็เป็นติวเตอร์อยู่เป็นติวเตอร์รายได้พี่นะนี่ก็ถือว่าเดือนละหมื่นสองหมื่นตอนนั้นพี่ก็ไม่คิดจะทำราชการแล้วล่ะแต่ไม่คิดว่า
ครับ ครับ
ไอ้เนี่ยมันมาใหม่
อืม
รายหนึ่งมันได้
อืม
หมื่นกว่าบาท
อืม
แต่พี่ต้องติวทั้งเดือนเนี่ย 20,000แล้วถ้าพี่ขายได้3ราย5ราย10รายต่อเดือนแล้วพี่จะได้เท่าไหร่
ครับ อืม
พี่มีความรู้สึกคำนวณแล้วเนี่ย
ด้วยความเฉลียวฉลาด
รวยช้านี่ยังโกรธตัวเองเลยนะถ้าเราทำเงี้ยก็เลยขอเป็นตัวแทน
อืม ครับ อ๋อโอเคก็เลยทำให้จากวันนั้นจนถึงทุกวันนี้ก็อยู่มา35ปี
เดี๋ยวก่อนนะ
ครับ
ขอไปเขาไม่เอานะ
เพราะว่าอะไรด้วยบุคลิกที่ดี
<laughs> รู้จริงรู้จริงด้วยบุคลิกดีจริง
เป็นยังไงครับพี่
ก็พี่เป็นติวเตอร์หน้ารามน้องลองคิดถึงจินตนาการ35
อืม
ปีแล้วเด็กรามต้องแต่งตัวยังไง
เด็กรามน้องผมยาว
ใช่รองเท้ายางผมยาวกางเกงยีนสะพายย่ามเสื้อยืด
อ่า อ่า
ครบ5 ยอ
อ๋อแบบ relax เลยสบายใจชิลๆครับ
โอ้โหผมยาวจริงๆผมยาวจริงๆแล้วก็ ไม่เคยแต่งชุดอะไรดีๆก็ชุดหม้อห้อมเป็นหลักเลย
อืม บุคลิกแบบนี้ขายประกันไม่น่าจะผ่านใช่ไหม
ก็สมัครเขาถึงไม่เอาไง
ปฏิเสธเลย
เขาถามว่าเจี๊ยบอยากเป็นจริงๆเหรอ
อืม
อยากนะอยากเป็นจริงๆแล้วจะทำได้เหรอได้ผมทำได้
ครับ ครับ
ท่านนะอธิบายอย่างนี้แล้วมีคนซื้อผมทำได้
ครับ
<laughs> ก็ความรู้สึกเราเป็นติวเตอร์
อืม
เราเป็นติวเตอร์เราเป็นนักถ่ายทอด
อืม
เราให้ความรู้คนเนี่ยนะในคาบเรียนเนี่ยนะเขาเข้าใจง่ายงั้นไอ้เรื่องแค่นี้ทำไมเราจะ
อืมขายไอเดียคนแป๊บเดียว
อธิบายไม่ได้ถูก เราไม่ได้ดูสารรูปตัวเราไง
ครับ
เรารู้สึกว่าเราทำได้
โอเค
เขาถ้าอยากทำจริงเดี๋ยวน้าแนะนำให้แปลว่าเขาไม่ได้เอาผม
อ่า
ไม่เอาเดี๋ยวพี่
ก็ไปหน่วยอื่น
ไปหน่วยเขาไปแนะนำหัวหน้าหน่วยคนหนึ่งอายุ51อายุ51แปลว่าต่างกว่าเราเยอะเลย30 ปีนะครับตอนหลังใครๆในหน่วยเรียกแกว่าตาคุณตาเพราะแกมีหลานแกเรียกหลานเรียกแกเป็นตา
อืม อืม ครับ อ่า
คนในหน่วยก็เรียกแกเป็นตาหมดแปลว่าอายุมากแนะนำ
อืม
ตาคนนี้มา
ครับ ครับ
ตาก็มาที่บ้านเราพอมาเห็นตัวเราเจอตัวเราครั้งแรกก็มองตั้งหัวจดเท้า
อืม
แล้วก็ถามเราว่าอยากเป็นตัวแทนจริงๆเหรอ
ครับ
บอกอยากเป็นจริงเขาก็ทิ้งนำบัตรไว้ให้งั้นตามไปหาตาที่ออฟฟิศ
อืม